อันนี้คืออาการของคนดีใจแล้วเหรอ
ดีใจครับ
<chuckles>
ไม่รู้จะ มันเหมือนกับมันมัน มันมันเร็วเหมือนกันครับพี่
เร็วเหมือนกัน
ใช่ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพี่
จ้ะ ข่าวดี ข่าวดีจ้ะ
อย่างน้อยก็ได้ได้ได้เจอ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้เจอท่านหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะอะไรจะไม่ได้เจอล่ะ <coughs> ตอนนี้คุณแม่รอลูกชายอยู่ที่บ้าน ตำบลกลางดง
ครับ
คิดถึงลูกเหมือนกัน
ท่านก็คิดถึงผมใช่ไหมครับ
คิดถึง
ท่านสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
แสดงว่าท่านก็มีครอบครัวใหม่
แม่ ใช่ แม่มีครอบครัวใหม่ แม่เป็นอย่างที่คุณ คุณย่าบอก แม่ แม่พูดน้อย
ท่านจำผมได้ไหมครับพี่จำได้
จำได้ แต่เขาบอกว่าไม่ ไม่มีปัญญามา มาตามหา
ครับ
คิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่ ก็ดีใจที่ท่านยังคิดถึงผมอยู่
รู้สึกยังไงตอนนี้
ดีใจครับ ดีใจที่ได้เจอท่าน
<chuckles> ดีใจได้นิ่งมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้เจอท่านไวขนาดนี้ครับ
ครับ จะไปหาคุณแม่ได้ไหม
ไปได้ครับ
เลิศ ไม่คิดเลยเหรอ ไปเลยไหม
ได้ครับพี่ ต้องบอกย่าก่อน เดี๋ยวท่านจะเป็นห่วง
อืม ให้คุณ พาคุณย่าไปด้วยดิ ไปได้ไหมคุณย่าไปด้วยไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ย่า เต้ไปตามหาอันนี้มาให้แล้ว
ไปมาแล้วเหรอ
มาแล้วเจอแล้ว
เจอไหม เจอแล้วเหรอเขาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
เจอแล้ว เขาอยู่ที่ อ่า
เขาอยู่ปากช่องนะ
กลางดง
เขาอยู่กลางดงปากช่องนะ
กลางดงปากช่อง
พ่อเขาบอกว่าอยู่ปากช่อง
เอาบอกเมื่อไหร่
บอกเมื่อวาน
โอ้ย จริงปะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ เออ เขามามีครอบครัวใหม่อยู่ตรงนี้ สามสิบ ปีแล้วครับ
ครับ
อือหือ หลานชายได้เจอแม่แล้ว ไอ้คนนี้นะ เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า